คำเตือนนะครับ คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาในตอนที่1นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์ไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันก่อนนะ ตอนนี้นะครับมีหัวคนที่ถูกตัดเนี่ยวางเรียงกันอยู่นะครับ 3-4 หัวเลยนะ ซึ่งการตัดคอนะครับตัดศีรษะเนี่ยจะต้องใช้เทคนิคชั้นสูงมากนะ คอที่มีกระดูกแข็งกล้ากับกล้ามเนื้อกว่า 10 ชนิดซ้อนทับกันนั้นน่ะไม่สามารถตัดให้ขาดได้ง่ายๆนะ และตอนนี้นะครับก็มีชายหนุ่มคนนึงกำลังจะถูกตัดหัวนะฮะ ไอ้เจ้าข้างบน3คนก็ถามนะครับเอ้ยมีอะไรจะสั่งเสียไหมไอ้เจ้าชายหนุ่มก็บอกว่าไม่มีนะ พอพูดจบปุ๊บนี่ดาบนี่ฟันลงมาที่หัวเลยนะครับแต่ว่าหัวรอบเดียวไม่ขาดนะครับไอ้เจ้านี่มันก็ฟันย้ำๆย้ำๆไปนะฮะการที่จะตัดหัวให้ขาด2ท่อนในดาบเดียวนะครับถือเป็นเรื่องที่ยากมากนะโดยส่วนมากเนี่ยจะสับหลายๆครั้งนะครับเพื่อให้คอขาดนะฮะสับหลายครั้งจนลานประหารเนี่ยกลายเป็นสถานที่ที่น่าสะพรึงกลัวถึงที่สุดเลยนะไอ้เจ้านี่นี่ฟันคอไม่พักเลยนะครับฟันไปหลายสิบทีแล้วนะฮะไอ้เจ้านี่ใครเนี่ยผู้พิพากษาเหรอก็มองนะครับบอกรอบนี้เนี่ยขาดแน่ๆขาดแน่ๆปรากฏว่าฟันลงไปนะครับไม่ใช่คอขาดนะครับดาบนี่หักแทนนะฮะไอ้เจ้าผู้พิพากษานี่ตกใจใหญ่เลยนะครับเฮ้ยดาบหักเลยเหรอไอ้เจ้าพ่อหนุ่มที่โดนฟันนี่ก็ถอนหายใจนะครับเฮ้อนะครับตอนนี้ทุกคนนี่ตกใจกันหมดแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้พ่อหนุ่มนี่ก็เริ่มเงยหน้าขึ้นมานะครับไอ้เจ้าคนที่ฟันนี่อะไรเนี่ยบ้าไปแล้วดาบหักเหรอไอ้เจ้าพ่อหนุ่มที่โดนฟันก็คิดนะครับทำไมกันนะทำไมถึงตายไม่ได้ล่ะไม่สิข้าน่ะไม่ตายนะข้าไม่ยึดติดกับชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยฆ่าคนไปมากมายมาป่านนี้นะไม่คิดหรอกว่าจะมีชีวิตอยู่คนเดียวแล้วภาพก็ตัดมานะครับที่อาเจคนนี้นะครับกำลังเขียนหนังสือแล้วก็พูดอยู่นะฮะอาเจบอกว่านามว่านะกาบิมารุเกิดมาในฐานะนินจาของหมู่บ้านอิวางาคุเระร่ำเรียนแต่วิชาสังหารมาตั้งแต่เยาว์วัยแม้ท่ามกลางการฝึกนะจะมีผู้เสียชีวิตไปมากมายแต่กลับกันก็จะได้รับร่างกายที่เหนือมนุษย์มาอาเจก็บอกอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะหากเป็นคนของอิวางาคุเระน่ะการจะหักดาบด้วยร่างกายก็ไม่ยากเย็นอะไรเลยพอหนุ่มที่โดนจับอยู่ก็บอกนะครับใช่แล้วนะไอ้เจ้าห่วยแบบนั้นเนี่ยสร้างแผลให้ข้าไม่ได้หรอกไม่ต้องให้ใช้วิชานินจาด้วยซ้ำอาเจก็ถามนะครับเจ้าใช้วิชานินจาได้ด้วยเหรอลองใช้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะไอ้เจ้าพ่อหนุ่มก็บอกเพื่ออะไรล่ะอาเจบอกว่าเนี่ยเป็นความสนใจส่วนตัวค่ะพ่อหนุ่มก็เลยปฏิเสธไปนะฮะตัดภาพกลับมาที่ลานประหารนะครับไอ้เจ้าผู้พิพากษาก็บอกประหารด้วยการเผาซึ่งเดิมทีนะการประหารด้วยการเผานั้นน่ะเป็นการประหารที่จะใช้กับพวกนักโทษวางเพลิงนะฮะผิวหนังที่ถูกแผดเผาเนี่ยก็จะก่อให้เกิดความเจ็บปวดนะและกล้ามเนื้อที่หดตัวลงเพราะความร้อนก็จะทำให้ร่างกายบิดเบี้ยวจนกระดูกหักและท้ายที่สุดนะก็จะขาดใจตายด้วยควันที่เกิดจากไฟหรือไม่ก็ตายจากควันพิษซึ่งมันเป็นการประหารที่ทรมานมากนะฮะว่ากันว่านะการฆ่าให้ตายก่อนเพราะความเมตตาเองก็มีว่าแล้วนะครับไอ้คนประหารได้เอาหอกไปจิ้มนะครับไอ้คนที่โดนจับอีกแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าหอกหักอีกแล้วนะไอ้พ่อหนุ่มที่โดนจับนี่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับพ่อหนุ่มก็บอกว่าแบบว่าโทษนะไอ้เจ้าพวกคนที่จะประหารนี่อึ้งไปหมดเลยอุ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมหอกแทงไม่เข้าเลยอะแล้วตอนนี้นะครับก็มาจุดไฟแล้วนะฮะไฟก็เริ่มเผาไอ้เจ้าพ่อหนุ่มที่โดนจับแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะครับไฟคลอกทั้งตัวแล้วนะไอ้เจ้าพ่อหนุ่มที่โดนจับนี่มีแต่ไฟแล้วนะฮะแต่ปรากฏว่านะครับในขณะที่ไฟกำลังลุกไหม้อยู่นะครับพ่อหนุ่มก็ยังลืมตาได้นะฮะไอ้เจ้าพวกคนที่ยืนดูอยู่นี่บอกหูขนาดเผาไปนี่มันยังไม่ตายเหรอเนี่ยแล้วภาพก็ตัดกลับมานะครับตอนที่ไอ้พ่อหนุ่มนี่คุยกับอาเจ๊อยู่นะครับบอกผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะขัดขืนเลยแท้ๆนะ ไม่ได้ขัดขืนเลยเนี่ยพอหนุ่มบอกอาเจว่าเนี่ยหรือยังไงนะก็อยากให้ฆ่ากันเลยด้วยซ้ำนะอยากให้ฆ่าทิ้งด้วยซ้ำเนี่ยแต่ว่านะถ้าจะหันหลังเนี่ยก็เอาเสื้อให้ทีสิไอพ่อหนุ่มก็เรียกอาเจนะครับนี่อาเจอาเจนี่อาเจก็ไม่สนใจนะครับอาเจบอกหน้าที่ของข้านะคือการจดบันทึกอยู่แบบนี้ก็ไม่กระทบกับงานนะช่วยเล่าต่อได้ค่ะไอพ่อหนุ่มก็บอกนะครับเรื่องราวของข้านะมันไม่น่าสนใจหรอกนะแต่อาเจแกบอกมันเป็นงานข้าต้องจดอะมันเป็นงานไอเจ้าพ่อหนุ่มก็เลยเริ่มเล่าต่อนะฮะพ่อแม่หรอนั่นสินะรู้แค่ว่านะโดนหัวหน้าหมู่บ้านนะฆ่าตายตอนที่ข้ายังเด็กเลยซึ่งเหตุผลนะข้าก็ไม่รู้เหมือนกันแถมข้าก็ไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยนะดูเหมือนว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะเคยพ่อหนุ่มที่โดนจับอยู่นะฮะส่วนเรื่องความฝันงั้นหรอไม่มีเลยนะนินจานะไม่มีความทะเยอทะยานหรือว่าความฝันอะไรแค่ฆ่าตามคำสั่งก็เท่านั้นแหละส่วนเหตุผลที่โดนจับหรอ ก็พยายามออกจากหมู่บ้านน่ะแล้วก็โดนพรรคพวกหักหลังระหว่างงานแล้วก็โดนจับเข้าน่ะแต่ก็คงเป็นคำสั่งของหัวหน้าหมู่บ้านนั่นแหละการไม่ยกโทษให้ผู้หลบหนีนะมันเป็นกฎของหมู่บ้านนี้อยู่แล้วคงช่วยไม่ได้นั่นแหละอาเจก็เลยถามนะครับถ้างั้นเนี่ยเดิมทีทำไมเจ้าถึงคิดจะออกจากหมู่บ้านล่ะแล้วภาพก็ตัดไปตอนที่ประหารอีกแล้วนะครับรอบนี้นะครับเป็นการประหารด้วยวัวเทียมฉีกร่างนะฮะซึ่งวัวเทียมฉีกร่างนั้นนะคือการประหารโดยใช้วัวนะครับลากเชือกที่ผูกไว้กับขานั่นเองว่ากันว่านะขาของมนุษย์นั้นน่ะสามารถทนแรงได้ถึง500กิโลกรัมแต่แรงของวัวนั้นน่ะคือ950กิโลกรัมนะฮะในความเป็นจริงนะว่ากันว่าร่างจะฉีกตั้งแต่วางขาไปจนถึงอกนะครับไม่ใช่แค่เพียงขาเท่านั้นนะซึ่งตอนนี้นะครับพ่อหนุ่มนี่โดนจับมัดเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมโดนดึงแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับก็เริ่มดึงแล้วนะครับไอ้เจ้าวัวก็เริ่มวิ่งนะครับแต่ปรากฏว่านะครับไอ้เจ้าพ่อหนุ่มนี้นะมันกลับดึงเชือกไว้ได้นะครับกลายเป็นว่านะครับมันดึงวัวไว้ได้นะ <laughs> เฮ้ยแรงเยอะเกินวัวที่กำลังวิ่งอยู่นี่ตกใจเลยนะครับโดนดึงกลับนะฮะแทนที่จะเป็นวัวนะครับฉีกร่างไอ้เจ้านี่นะครับกลายเป็นไอ้เจ้านี่ดึงวัวกลับมาแทนนะฮะมึงจะโหดไปไหนวะเนี่ยไอ้คนที่สั่งประหารนี่โอ้โหเคียวกาดเลยนะครับจะฆ่านี่ฆ่าไม่ได้สักทีนะฮะมันก็บอกนะครับปล่อยไว้แบบนี้น่าเสียชื่อผู้พิพากษาหมดอาเจก็เดินมาหาพ่อหนุ่มนะครับบอกประหลาดจังเลยนะไอ้เจ้าพ่อหนุ่มก็บอกร่างกายนินจาน่ะเหรออาเจบอกว่าไม่ใช่ค่ะทั้งที่เจ้าน่ะบอกว่าอยากให้ฆ่านะแต่เมื่อกี้น่ะก็เห็นเหมือนเจ้าน่ะขัดขืนค่ะทำไมนะผู้ที่ไม่ปรารถนาจะมีชีวิตไม่สิเดิมทีน่ะเหตุผลที่คิดจะออกจากหมู่บ้านน่ะคืออะไรหรอคะช่วยตอบคำถามเมื่อวานหน่อยได้ไหมไอ้เจ้าผู้พิพากษาก็เดินมาเฮ้ยเนี่ยเรื่องจดบันทึกในช่างมันก่อนแต่อาเจก็บอกนะครับกำลังทำงานค่ะตอนนี้นี่ใครกวนอาเจนี่อาเจบอกกำลังทำงานอยู่หมดเลยนะฮะซึ่งไอ้เจ้าพ่อหนุ่มที่โดนจับนะครับมันก็บอกว่าเหตุผลน่ะไม่ใช่ใหญ่โตอะไรหรอกนะข้าน่ะเป็นหัวหน้ากลุ่มของเหล่าอิวะงาคุเระได้รับการยอมรับจากหัวหน้าหมู่บ้านจนได้แต่งงานกับลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้านแต่ทว่าแม่เด็กสาวนี่น่ะนางโง่เขลาสิ้นดีเอ้ยเดี๋ยวไปว่าภรรยาตัวเองว่าโง่เขลาได้ยังไงไอ้เจ้าพ่อหนุ่มมาบอกต่อนะครับข้าละสงสัยจริงๆว่าต้องเลี้ยงยังไงให้ลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้านถึงโตมาเป็นแบบนั้นได้เป็นเด็กสาวที่ไร้เดียงสาอ่อนต่อโลกนะแล้วก็ใฝ่ฝันถึงแต่อุดมคติพอนางเนี่ยชีวิตข้าก็เลยกลับตาลปัตรไปหมดแล้วก็ flashback นะครับเป็นภาพในอดีตนะครับไอ้เจ้าพ่อหนุ่มที่โดนจับนี่กำลังเดินเข้าบ้านนะฮะไอ้เจ้าลูกสาวหัวหน้าหมู่บ้านนะครับก็บอกเนี่ยให้ถอดรองเท้าก่อนขึ้นบ้านนะคะแล้วก็นะพนมมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วันละครั้งนะคะพูดว่าขอบคุณสำหรับอาหารด้วยกันแล้วก็กล่าวคำขอบคุณกับชีวิตที่ได้รับมาด้วยนะไอ้เจ้าพ่อหนุ่มที่โดนจับนี่บอกเลยนะครับข้าสับสนและเบื่อหน่ายมากถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยตัวข้าจะทื่อลงนะไอ้เจ้าพ่อหนุ่มที่โดนจับนะครับก็เลยมาบอกหัวหน้าหมู่บ้านนะฮะไอ้เจ้าหัวหน้าหมู่บ้านก็บอกถ้าเป็นแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้นะ แต่ว่าเพื่อเป็นการรับผิดชอบที่จะเลิกสุดท้ายเนี่ยเจ้าช่วยรับงานอีกงานหนึ่งได้ไหมซึ่งพ่อหนุ่มนั้นก็มารู้ทีหลังนะครับว่าโดนหลอกนะฮะถึงจะหนีไปได้จากตรงนี้นะครับมันก็โดนไล่ตามอยู่ดีนะฮะซึ่งทันทีที่ติดกับดักของหัวหน้าหมู่บ้านนะครับมันก็จบแล้วนะเดิมทีเนี่ยตัวมันก็โง่เองนะครับที่ไปขัดขืนหัวหน้าหมู่บ้านนะฮะมันก็เลยตัดใจไปนะฮะพ่อหนุ่มก็บอกอาเจนะครับบอกเนี่ยเป็นไงล่ะเนี่ยไม่ใช่เหตุผลอะไรใหญ่โตใช่ไหมอาเจก็มองนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะฮะแล้วตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับอาเจก็เดินมากับคุณลุงนะครับคุณลุงก็ถามเนี่ยขอโทษนะข้าอาจจะยุ่งไม่เข้าเรื่องแต่ผู้หญิงเนี่ยอย่าไปข้องแวะกับเจ้านั่นมากเลยจะดีกว่านะคุณลุงก็ถามอาเจนะครับบอกเนี่ยรู้นามของเจ้านั่นหรือเปล่าอาเจก็บอกว่ากาบิมารุอดีตนินจาแห่งอิวางาโคเระไม่ใช่หรอคะคุณลุงก็บอกเปล่าครับไม่ใช่นะนามอีกนามครับนามอีกนามของเขาน่ะคือกาบิมารุผู้ว่างเปล่านะดูเหมือนว่าไอ้เจ้าที่โดนจับอยู่นะครับมันจะชื่อกาบิมารุนะฮะคุณลุงก็บอกต่อนะครับเนี่ยไอ้เจ้านั่นนะกาบิมารุเนี่ยเป็นปีศาจที่สังหารเจ้าหน้าที่ไป20คนระหว่างการจับกุมครับแล้วก็เห็นลือกันว่านะนินจาของอิวางาคุเระน่ะกินยาอมตะจนเป็นอมตะกันทุกคนด้วยครับยาที่ไม่แก่ไม่ตายที่ว่าน่ะอยู่ในดินแดนสุขาวดียังไงล่ะครับอาเจก็สงสัยนะครับถามยาอมตะงั้นเหรอคุณลุงก็ขอโทษนะครับบอกนี่ผมพูดมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามนะครับเจ้านั่นมันอันตรายมากนะแต่อาเจก็สงสัยนะครับบอกทำไมผู้ว่างเปล่าคนนั้นน่ะทำไมถึงขัดขืนจนต้องฆ่าคน20คนด้วยคะตัดภาพมาที่กาบีมารุของเรานะครับตอนนี้ก็ยังโดนจับอยู่นะฮะกาบีมารุมันก็คิดถึงคำพูดของอาเจนะครับที่อาเจบอกเนี่ยเห็นบอกว่าอยากตายไม่ใช่หรอแต่เมื่อกี้ก็เห็นเหมือนเจ้าขัดขืนนะซึ่งมันก็เป็นความจริงนะครับทุกครั้งที่มันกำลังจะโดนประหารนะครับมันก็ขัดขืนไปนะฮะไอ้เจ้ากาบีมารุมันก็ตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่าทำไมเนี่ยถึงไม่ยอมตายไปดีๆนะมันเนี่ยก็ไม่ได้ยึดติดกับชีวิตสักหน่อยนี่แล้วกาบีมารุคงก็ตัดสินใจนะครับพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้จะทำให้จบแล้วจะทำให้มันจบในการประหารในวันพรุ่งนี้ซึ่งรอบนี้นะครับการประหารนะครับเป็นการประหารด้วยการต้มนะฮะจะเรียกว่าเป็นการต้มน้ำมันก็ว่าได้นะครับแต่ปรากฏว่านะครับไอ้เจ้ากาบีมารุก็ยังไม่เป็นไรอยู่ดีนะฮะไอ้พวกผู้คุมนี่เหวอแดกเลยนะครับบอกเชี่ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันไม่ตายสักทีเนี่ยซึ่งน้ำมันเนี่ยมันจะลุกไหม้เองนะครับด้วยความร้อนที่สูงกว่า370องศานะเพราะอย่างนั้นเนี่ยหม้อดินในยุคสมัยเอโดะนะฮะจึงทนเป็นระยะเวลานานไม่ได้นะครับไอ้เจ้ากาบีมารุก็เดินออกมาจากหม้อดาดๆเลยนะฮะมันก็งงนะครับเฮ้ยทำไมยังไม่ตายวะเนี่ยทำไมถึงยังทนอยู่ได้อีกเนี่ยตัวเราน่ะไม่น่าจะมีความอาวรณ์อะไรนี่น่าจะว่างเปล่านี่นะไอ้เจ้าลุงนี้ตกใจเลยเฮ้ยนี่แกเนี่ยทำไมยังไม่ตายอาเจก็บอกท่านอัยการนะครับบอกท่านอัยการคะเนี่ยเตรียมการเสร็จแล้วค่ะข้าพร้อมทุกเมื่อค่ะแล้วตอนนี้นะครับไอ้เจ้าอัยการก็พาเจ้ากาบิมารุไปที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะกาบิมารุก็ถามนะครับเนี่ยคราวนี้เนี่ยเป็นการประหารแบบไหนกันล่ะบอกตามตรงเนี่ยข้านี่เบื่อแล้วนะและแล้วตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับอาเจนี่นั่งรออยู่นะฮะว่าแต่ไออาเจนี่มันชื่ออะไรกันแน่เนี่ยไอ้เจ้ากาบิมารุคงนี่ตกใจเลยนะครับเฮ้ยนี่มันดูเหมือนว่าอาเจจะไม่ใช่คนจดบันทึกธรรมดานะครับอาเจเป็นเพชฌฆาตที่ถูกส่งมาจากเอโดะนะฮะตอนนี้นี่อาเจนี่เตรียมดาบเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอาเจเนี่ยเป็นผู้ลงดาบนะครับชื่อยามาดะซาเอมอนซางิรินะฮะทำไมชื่อมันเหมือนผู้ชายจังเลยว่าจะเรียกว่าอาเจซางิริแล้วกันนะฮะซึ่งไอชื่อยามาดะซาเอมอนนะครับเป็นชื่อบ้านของตระกูลยามาดะนะฮะซึ่งเป็นโรนินผู้ทำหน้าที่เป็นผู้ทดสอบดาบแล้วก็เพชฌฆาตมาหลายชั่วอายุคนนะครับซึ่งพวกเขานะครับเป็นปรมาจารย์ทางด้านการลงดาบนะฮะที่ตัดหัวอาชญากรให้ขาดได้ในดาบเดียวด้วยนะฮะ ตอนนี้นะครับไอ้เจ้ากาบีมารุนี่เหวอแดกแล้วนะฮะมันบอกว่าเฮ้ยอาซาเอมอนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยนะอาเจก็บอกเป็นผู้หญิงนี่แหละค่ะเห็นเป็นผู้ชายหรือไงล่ะอาเจบอกว่านะครับกาบีมารุนินจาหลบหนีแห่งอิชูข้าเนี่ยรับฝากการประหารเจ้ามาจากบาคุฟุค่ะเจ้าบอกว่าอยากให้ข้าสินะเดี๋ยวเจเนี่ยจะทำให้สมหวังเองค่ะ <laughs> อาเจเตรียมบั้นคอแล้วไอ้เจ้ากาบีมารุนี่เหวอแดกเลยนะครับตอนนี้จินตนาการภาพว่าตัวเองหัวขาดไปแล้วนะฮะไอ้กาบีมารุนี่ตอนนี้เริ่มจิตตกแล้วนะครับบอกไอ้เชี่ยแบบนี้กูตายแน่ๆเลยเนี่ยอาเจคนนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นของจริงกาบีมารุก็เลยรีบขัดขืนนะครับตอนนี้ทำลายโซ่ตรวนที่มือแล้วนะฮะไออาการก็เลยบอกท่านซังงิริครับเนี่ยรีบๆฆ่ามันเลยอาเจซังงิริจัดให้นะครับตอนนี้จะมาจ้วงคอแล้วนะฮะปรากฏว่าจ้วงลงไปนะครับไอ้เจ้ากาบีมารุมันหลบได้นะฮะอาเจก็เลยถามนะครับเฮ้ยหลบทำไมกันคะเนี่ยไหนบอกอยากตายไงถ้าไม่ขยับนะก็ได้ตายแล้วแท้ๆเลยทางด้านกาบีมารุนะครับถึงจะหลบได้ก็โดนฟันไปนิดหน่อยนะฮะแต่อาเจแกไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับพุ่งเข้าไปฟันอีกรอบแล้วนะฮะกาบีมารุก็ยังหลบได้นะครับเนี่ยหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลมันก็คิดนะครับบอกเฮ้ยนี่ข้าเนี่ยไม่อยากตายอย่างนั้นเหรออาเจก็พูดนะครับบอกเนี่ยข้านะได้เห็นวาระสุดท้ายของผู้คนมามากมายเพราะว่าเรื่องงานจนตัวข้าเนี่ยสามารถมองใจจริงของผู้ที่ใกล้จะตายออกดาบนั้นน่ะจะสะท้อนนิสัยที่แท้จริงของมนุษย์ผู้ที่ทำเป็นใจกล้าจนใกล้จะตายนะผู้ที่ขอความเมตตาเฉพาะหน้าและผู้ที่หลอกตัวเองว่ายอมรับความตายแล้วไอ้เจ้ากาบีมารุนี่หนานี้อะไรนะอาเจก็พูดต่อนะครับกาบีมารุผู้ว่างเปล่าเนี่ยก็จริงอยู่นะว่าเจ้าน่ะมีความว่างเปล่ายิ่งใหญ่อยู่หากได้ฟังเรื่องที่เจ้าเล่ามาจะใครก็คงมั่นใจแต่ทว่านะเจ้าได้โกหกออกมาเรื่องนึงเจ้าน่ะยึดติดกับชีวิตไม่สิเจ้าน่ะรักภรรยาของตนไอ้เจ้ากาบิมารุนี่เหวอแดงเลยนะครับบอกเฮ้ยกูนี่นะเนี่ยรักภรรยาของตัวเองอ่ะไอ้เจ้าอาเจก็พูดต่อนะครับเนี่ยสำหรับเจ้าแล้วนะตัวตนของนางน่ะมันคือเหตุผลในการมีชีวิตหรือเปล่าล่ะแล้วภาพก็ตัดมานะครับตอนที่เจ้ากาบิมารุมันโดนสั่งให้ถอดรองเท้าก่อนนะครับมันก็ทำหน้าเขินด้วยนะรวมถึงตอนที่บอกว่าให้พนมมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วันละครั้งนะครับมันก็แบบเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วรวมถึงตอนไหว้ตอนกินข้าวด้วยนะครับมันก็ทำตามนะฮะซึ่งก็เป็นการแนะนำของภรรยาของมันนั่นเองนะครับแล้วดูเหมือนว่ากาบิมารุคงจะเริ่มคิดได้นะครับก็เลยวิ่งเข้าไปขโมยดาบนะฮะแล้วก็พุ่งเข้าไปจะฟันอาเจนั่นเองนะครับแต่อาเจซางิริเราก็ไม่ธรรมดานะครับก็รับได้นะฮะอาเจนี่พูดเลยนะครับเนี่ยฉันพูดแทงใจดำอย่างนั้นเหรอ <laughs> แทงใจดำละเซ่ทำไมอ่ะนายถึงต้องหลอกตัวเองล่ะที่นายน่ะไม่ตายเพราะว่าการประหารนั่นก็คงเพราะความรู้สึกที่มีต่อนางใช่ไหมล่ะที่บอกว่าไม่ยึดติดกับชีวิตน่ะนายก็แค่กล่อมตัวเองแบบนั้นไม่ใช่หรือไงไอ้เจ้ากาบีมารุนี่ตะโกนเลยนะครับหุบปากเฮ้ยอาเจมึงหุบปากก่อนกาบีมารุคงนี่ตะโกนนะครับบอกเนี่ยอาเจเนี่ยจะมาเข้าใจอะไรอ่ะจะมารู้อะไรกับโลกที่ข้ามีชีวิตล่ะตัวข้าเนี่ยมันว่างเปล่าแล้วไอ้เจ้ากาบีมารุนะครับก็จะพุ่งไปฟันอาเจนะฮะแต่ระหว่างที่กำลังจะเข้าไปฟันนะฮะก็มีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวกาบิมารุคุงนะครับซึ่งก็เป็นภาพตอนที่ภรรยาของกาบิมารุนะครับมาบอกนะตัวท่านเนี่ยไม่ได้ว่างเปล่านะแต่กาบิมารุก็บอกว่าไม่หรอกข้าเนี่ยว่างเปล่าสมชื่อข้าแล้วตัวข้าน่ะเคยชินกับสิ่งอัปลักษณ์มากเกินไป กับเจ้าเองนะตัวข้าน่ะก็แสดงให้เห็นได้แต่สิ่งที่คล้ายกันแต่คุณภรรยาก็เข้ามาปลอบนะครับเข้ามาก่อนนะบอกว่าไม่จริงเลยค่ะตัวท่านน่ะอ่อนโยนนะคะอุ๊ยได้เห็นหน้าสักทีนะครับมีแผลเป็นที่หน้าด้วยนะฮะน้องก็บอกนะครับว่าคนที่ไม่รังเกียจใบหน้าของข้าน่ะก็มีแค่ท่านคนเดียวนี่นาท่านกาบิมารุการเคยชินกับสิ่งอัปลักษณ์น่ะมันก็ไม่แย่เหมือนกันนะคะน้องก็พูดต่อนะครับบอกว่าที่อิวางาคูเรน่ะผู้ชายน่ะคือทหารนะส่วนผู้หญิงน่ะคือภาชนะให้กำเนิดบุตรไม่ได้รับเส้นทางให้มีชีวิตเช่นมนุษย์ใบหน้าของข้าเองก็ใช่ท่านพ่อน่ะเป็นคนเผามันนะเพื่อให้ข้าน่ะตัดใจจากวิถีชีวิตแบบผู้หญิงทั่วไปแต่ว่านะจิตใจของมนุษย์น่ะมันไม่ได้ตายง่ายๆแบบนั้นหรอกนะแต่ดูเหมือนว่ากาบีมารุก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับน้องก็เลยเข้าไปจุ๊บหนึ่งทีนะครับไอ้กาบีมารุนี่เขินเลยนะอู้หน้าแดง <laughs> กาบีมารุนี่ทำตัวไม่ถูกเลยนะครับตอนนี้นี่หน้าแดงนะครับบอกเนี่ยเธอทำอะไรเนี่ยน้องภรรยาก็บอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหน้าแดงตั้งขนาดนี้เลยนะคนแบบนี้เนี่ยจะไปว่างเปล่าได้ยังไงล่ะคะน้องคนดีมากเลยนะครับและตอนนี้นะครับภาพก็ตัดกลับมาตอนที่สู้กันแล้วนะฮะตอนนี้อาเจซางิริก็กำลังหวดดาบอยู่นะครับกับไอ้เจ้ากาบีมารุนะฮะไอ้เจ้ากาบีมารุก็บอกเนี่ยข้าเนี่ยคือกาบีมารุผู้ว่างเปล่าเป็นปีศาจไร้จิตใจไอ้เชี่ยกาบีมารุมึงเบียวจังวะถึงจะเลียนแบบมนุษย์ทั่วไปนะยังไงมันก็ไม่สมหวังแล้วภาพก็ตัดไปตอนอดีตนะครับกาบีมารุนี่โชกเลือดมาเลยนะครับไปทำภารกิจมาได้เงินมาเยอะเลยนะฮะแต่ดูเหมือนว่าน้องภรรยาจะไม่ค่อยชอบนะครับมันก็เลยตัดสินใจว่าเนี่ยจะเลิกฆ่าคนเพื่อเงินดีกว่าเนี่ยจะอาศัยอยู่เงียบๆนะกับนางแค่2คนถ้าเพื่อลูกสาวแล้วก็นะไอ้เจ้าหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยมันก็ต้องยอมเข้าใจแน่ๆแต่ปรากฏว่าเรื่องมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เจ้ากาบีมารุมันหวังนะครับและนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้กาบีมารุมันเบียวแตกนั่นเองนะฮะแล้วตอนนี้นะครับมันก็ฟาดดาบไปที่ไอ้ซางิรินะครับมันบอกเนี่ยเรื่องแบบนี้นะมันไม่สมหวังหรอกแต่ปรากฏว่าอาเจนะครับตะโกนว่าสมหวังสิคะอ้าวเชี่ย <laughs> เดี๋ยวแล้วอาเจก็หยิบคัมภีร์ขึ้นมานะครับเปิดให้ดูนะฮะกาบีมารุคุงนี่งงเลยนะครับบอกอะไรวะเนี่ยอาเจก็บอกนะครับนี่นะเป็นสารอภัยโทษนะที่ออกโดยบาคุฟุต่อให้ทำผิดอะไรมาก็เถอะนะก็จะพ้นโทษมาไปกว่านั้นนะโชกุนยังประกาศให้การคุ้มครองด้วยค่ะขอแค่มีสิ่งนี้อยู่นะเนี่ยทั้งผู้พิพากษาทั้งนินจาจากหมู่บ้านก็จะมายุ่งกับเจ้าไม่ได้อีกไอ้เจ้ากาบีมารุนี่แบบหนาทีเนี่ยพูดเรื่องอะไรเนี่ยแต่อาเจก็พูดต่อนะครับทว่านะเนี่ยจะมอบมันให้ก็มีเงื่อนไขอยู่จะขอให้นายเนี่ยไปยังภพหน้ายังไงล่ะเดี๋ยวนะไปภพหน้าก็คือตายสิวะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้กาบีมารุนี่งงนะครับบอกหาเนี่ยไม่ต้องกาบีมารุนะครับผมก็งงเนี่ยหาเหมือนกันเนี่ยกาบีมารุก็ถามอาเจนะครับบอกภพหน้าเนี่ยหมายถึงในอีกโลกเหรอครับอาเจก็บอกว่าใช่แล้วกาบีมารุก็ถามต่อนะครับเนี่ยหมายถึงให้ผมตายอย่างนั้นเหรอแต่อาเจบอกว่าไม่ใช่ค่ะแล้วอาเจไซงิริก็เริ่มอธิบายนะครับบอกเนี่ยดินแดนที่ไร้ซึ่งความทุกข์ทรมานนะเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และความสุขแดนสุขาวดีดินแดนทวยเทพเนี่ยตามความเชื่อมาแต่โบราณเป็นที่ที่ถูกเรียกว่าสวรรค์นะดินแดนแห่งความอุดมคติค่ะเชื่อกันว่านะมันอยู่ทางทิศทะเลทิศหรดีเนี่ยซึ่งก็เลยเกาะริวกิวไปอีกและในที่สุดนะพวกเขาก็ค้นพบมันค่ะที่นั่นนะผีเสื้อและดอกไม้เนี่ยไล่ลำมีเสียงร้องเพลงอันไพเราะดังมาจากทุกหนทุกแห่งทิวทัศน์ของมันนะเป็นดังตำนานที่เขาเล่าขานกันเลยที่แดนสุขาวดีนั้นนะบอกต่อกันมาว่ามียาอมตะอยู่ค่ะท่านโชกุนน่ะต้องการยานั้นน่ะจึงได้ส่งหน่วยสำรวจไปยังเกาะแต่ว่านะเรือที่กลับมาเนี่ยมันกลายเป็นศพแทนยังไงล่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ส่งไปอีก5ครั้งแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีใครกลับมาเลยค่ะกาบีมารุคงนี่งงเลยนะครับบอกเดี๋ยวนะเนี่ยเรื่องนี้มันอะไรกันเนี่ยที่เรามาเนี่ยมันอย่างกับนิทานปรัมปราเลยนะ อาเจก็บอกว่าใช่แล้วเนี่ยทุกคนต่างก็คิดว่าเป็นนิทานนะจนกระทั่งเนี่ยได้เห็นสิ่งนั้น ซึ่งก็คือไอ้คนที่กลายเป็นดอกไม้ที่อยู่บนเรือนั่นเองนะฮะไอ้เจ้าโชกุนนี่บอกอุ้ยน่าอัศจรรย์ซะจริงๆเลยเนี่ยคนกลายเป็นดอกไม้นะถ้าแบบนี้เนี่ยจะต้องมียาไม่แก่ไม่ตายอยู่แน่ๆเลยไอ้เจ้าโชกุนก็เลยสั่งนะครับเนี่ยต่อไปนะส่งคนที่ตายไปก็ไม่มีปัญหาไปซะรวบรวมนักโทษประหารมาจากทั่วประเทศแล้วก็ส่งไปที่เกาะซะผู้ที่นำยามาตากลับมาได้นะก็จะพ้นโทษกาบีมารุฟังไปปุ๊บนี่เหมือนจะ get แล้วนะฮะไอ้เจ้าเจซางิริก็บอกนะครับเนี่ยข้ามาที่นี่นะเพื่อมาตามหาผู้ที่มีคุณสมบัติค่ะผู้ที่มีความสามารถและมีความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ยิ่งกว่าสิ่งใดระหว่างทางที่ข้ามาอย่างที่นี่นะข้าได้ยินว่านะภรรยาของเจ้านะกาบีมารุนะยังมีชีวิตอยู่ที่หมู่บ้านอิวะงาคุเระซึ่งตั้งแต่วันที่เจ้าโดนจับนะก็เห็นว่านางเนี่ยปิดกั้นหัวใจไม่ยอมคุยกับใครเลยข้ามั่นใจนะว่านางคงจะเชื่อนะว่าเจ้าจะกลับไปข้าจะถามอีกครั้งนะมีความยึดติดต่อชีวิตไหมคะไปยังเกาะลึกลับพร้อมกับนักโทษร้ายแรงและแย่งชิงการพ้นโทษนั่นน่ะเป็นวิธีเดียวนะที่เจ้าจะได้กลับไปพบนางอีกครั้งแต่ถึงอย่างนั้นนะเจ้ามีใจยึดติดที่จะมีชีวิตอยู่กับนางหรือไม่ล่ะกาบิมารุผู้ว่างเปล่าไอ้เจ้ากาบิมารุนี่อึ้งเลยนะครับตอนนี้นี่สตันแล้วนะฮะแต่เจ้าอัยการนี่บอกเฮ้ยอย่ามาล้อเล่นนะเนี่ยข้าไม่ยอมปล่อยให้มันไปเพราะเรื่องไร้สาระพักนี้หรอกนะอาเจก็บอกนะครับนี่เป็นคำสั่งจากบาคุฟูนะแต่เจ้าอัยการไม่ยอมนะครับบอกเนี่ยมันก็แค่นักโทษประหารนะเนี่ยยังหาคนแทนได้อีกตั้งเยอะแยะเลยถ้าจะมาขวางแล้วก็นะข้าจะฆ่าเจ้าไปพร้อมกับมันด้วยพออาเจได้ยินปุ๊บนะครับตั้งท่าพร้อมรบเลยนะฮะส่วนทางด้านในกาบีมารุนะครับมันก็คิดถึงภรรยาของมันนะครับอาเจก็มองไปที่กาบีมารุนะครับเห็นน้ำตาไหลออกมาด้วยนะกาบีมารุก็ถามอาเจนะครับบอกเนี่ยเจ้าบอกว่าเนี่ยอยากเห็นวิชานินจาสินะอาเจก็งงนะครับบอกเอ๊ะอะไรนะดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับกาบีมารุจะเริ่มเอาจริงแล้วนะฮะอาเจนี่ตกใจเลยนะครับเฮ้ยมีไฟออกมาด้วยเนี่ยตาเบิกกว้างเลยนะฮะตอนนี้นะครับไอ้เจ้ากาบีมารุนี่ไฟลุกเลยนะครับไอ้เชี่ยไฟฟอสนะฮะหน่วยผจญคนไฟลุกโคตรเท่เลยว่ะไอ้เจ้าอัยการนี่งงเลยนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยไฟลุกด้วยอ่ะอาเจซางิริก็ยังงงไม่หายนะครับบอกเฮ้ยไฟลุกได้ยังไงวะเนี่ยไอ้เจ้ากาบีมารุก็บอกได้เชิญดูให้เต็มตาเลยเจนี่นะนินเจสึนะเนี่ยวิชานินจาบัญชาแห่งไฟแล้วเผลอแป๊บเดียวนะครับไอ้เจ้ากาบีมารุนี่เก็บเรียบทั้งห้องเลยนะครับทหารตอนนี้ทั้งห้องนี่เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะอาเจนี่หันไปโอ้ยอดเยี่ยมเลยนี่นะซึ่งตอนนี้นะครับอาเจก็มาจับตัวเจ้าอัยการนะฮะกาบีมารุคุงก็เลยบอกว่านะการตามหายามาตะนะข้าจะทำให้ก็แล้วกันข้าเนี่ยจะหามันให้เจอเองกาบีมารุก็เลยถามอาเจนะครับบอกแล้วไงต่อล่ะเนี่ยจากนี้เนี่ยข้าต้องทำอะไรต่อล่ะอาเจก็บอกนะครับก่อนอื่นก็ตามข้ามานะเนี่ยเราจะไปกันที่เอโดะกาบีมารุคุงก็งงนะครับบอกเอ๊ะไปเอโดะเหรอพวกเราเนี่ยตรงไปที่เกาะเลยไม่ได้เหรอแบบนี้เนี่ยมันต้องอ้อมแน่เลยนี่เนี่ยน่ารำคาญจังเจซางิรีนี่บ่นเลยนะครับบอกอุ้ยพอไอ้เจ้าบ้านี่มันปงแล้วนะปากมากจังเลยอาเจก็เลยบอกว่านะถ้าไม่ชอบนะถ้างั้นเรื่องนี้ก็ถือว่าไม่เคยคุยกันแล้วกันพอตกลงก็เป็นอันจบๆไปแล้วกันนะไอ้เจ้ากาบีมารุนี่บอกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรทำสิไปเลยไปเลยเอโดะในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะเนี่ยฉันก็จะยอมทำตามทุกอย่างอยู่แล้วใจพวกนักโทษประหารเวรนั่นน่ะยามาตากเกาะบ้าอะไรเนี่ยฉันไม่สนใจแล้วนะเนี่ยฉันจะรอดชีวิตกลับมาให้ได้ก็พอฉันน่ะจะรอดชีวิตให้ได้เพื่อเธอนั่นเองและแล้วก็เป็นอันจบตอนที่1นะครับสำหรับใครที่ถูกใจนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย